เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดูนะครับ ให้แบตเตอรี่เต็มก่อนนะครับแล้วก็เราจะ เปิด ดูแล้วก็ ว่า ความสว่างกี่ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยสามชั่วโมงห้าชั่วโมงหรือว่าแปดชั่วโมงนะฮะ ได้ทำการ ชาร์จให้เข้า โดยตรงกับแบตเตอรี่นะครับโดย ต่อต่อผ่านขั้วบวกขั้วลบนะครับเนี่ยสายแดงกับ สายดำนะฮะเนี่ย ประมาณนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองประยุกต์ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จเข้าไปนะฮะ มันจะเก็บประจุไฟหรือเปล่านะครับเสื่อมหรือไม่เสื่อมนะครับเดี๋ยวค่อยมา อัปเดตนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ